สวัสดีอีกรอบหนึ่งครั
สวัสดีค่ะ
บ
พูดกันไม่จบใช่ไหม
ไม่จบครับอืมหลังจากที่เมื่อกี้ผมกด pause หยุดไปแล้วกะว่าจะปิดคลิปแล้วนะก็มานั่งคุยเนี่ยจิบกาแฟนั่งคุยกับพี่สังวานอีกนิดนึงครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการต่อยอด
อันทยา
ของกีฬาฟุตบอลนะฮะที่ผม พูดคุยกับพี่สังวานบอกว่า แล้ว อนาคต พี่สังวานอยากจะต่อยอดเกี่ยวกับ การทำสนามฟุตบอลหรือว่ากิจกรรมฟุตบอลที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างไรบ้าง แล้วก็พี่สังวานก็ตอบได้น่าสนใจมากเพราะฉะนั้น ต้องแฉครับ
<laughs> โอเค
อันนี้ต้องแชร์นะฮะ
<laughs>
อยากสอบถามครับว่าเนี่ยคำถามเมื่อสักครู่นี้ครับมี การต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างสำหรับฟุตบอลขุนตาลครับผม
ค่ะ จุดนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าหากไม่มีการต่อยอด
ครับ ครับ
กีฬาชนิดชนิดนี้ก็จะ เลือนลาง
อืม
สมาชิกก็จะลดเลือนลางในนี้ก็คือสมสมาชิกเนี่ยลดน้อยถอยลงไป
ไปตามอายุตามกาลเว่ลา
ใช ใช่
อ่า
อ่าเราต้องสร้างคนรุ่นใหม่บ้างต่อยอดตรงนี้ก็คือเราจะพยายามเข้าหาชุมชน
ครับ ครับ ครับ
ชุมชนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
แล้วก็นักเรียน
อืมครับ
ค่ะ คือใน โรงเรียนเนี่ย
อืม
มีนักเรียนสมมติว่านักเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นักเรียนที่เล่นกีฬาฟุตบอลเก่งวอลเลย์บอลเก่ง
อืม
อ่าอะไรปิงปองอะไรพวกเนี้ยและจะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่
อ่าฮะ
เล่นไม่เป็น
อืมไอที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
อ่า
มีแต่ซน มีแต่ดื้อ
อ่า อ่า
ครูก็บอกสมาธิไม่ดีอืม
อืม
เราก็อยากจะเข้าไปจูนตรงเนี้ย
ครับ
ชวนเด็กกลุ่มนี้
ครับ
มาลองเล่นไหม
อ
อ่า
ื ม
มาลองเล่นไหมเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาสติปัญญาเขา
ครับ
ร่างกายเขาสมาธิเขา
ครับ
จะส่งผลถึงการเรียนด้วยนะเรื่องสมาธิใช่ไหมคะแล้วก็ความสามารถด้านกีฬาเขาก็จะจะเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
ก็จะพยายาม ไปประสานกับทางโรงเรียน
ครับ
นะโรงเรียนที่เป็นมัธยม
ครับ
และประถมเด็กโตก็เล่นได้นะประถมหกก็เล่นได้แล้วก็เคยมีเด็กประถมมาเล่นด้วยแหละ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย สมาสมาชิกของเราก็จะหนึ่งไม่เพิ่ม
ครับ
สมาชิกเดิมก็อายุมาก
ครับ
สนามเราก็จะเหงา
อืม
ก็จะเหงานะคะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีการต่อยอด
<laughs> ครับ
มันจะทำให้สนามเหงา มันจะทำให้
อืม
กีฬาฟุตบอล เลือนลางไปทีละน้อย
อืม
อืม นะคะก็อยากจะชวนกับสนามทุกสนาม
ครับ
ที่มี สนามในชุมชุมชนมีความพร้อมอ่าลองเราลองชวนกันไปที่โรงเรียนไหม
ความพร้อมตรงนี้ อ่า ครับ
หรือไปประสานกับทางหน่วยงานในชุมชนเทศบาล
ครับ ครับ
อบตอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าหลายเทศบาลเขามีโรงเรียนอยู่
ครับ ครับ
ไป
อืม
ประสานเขาเราได้ตัวนักกีฬามาขอให้ทางหน่วยงาน
ครับ
support เรื่องอุปกรณ์ให้นักเรียนเขืา
อ มเรื่องอุปกรณ์เริ่มต้นต้องมีอุปกรณ์ก่อน
อ่าเริ่มต้นต้องมีอุปกรณ์ก็มีมีแต่ลูกไปกับไม้เนาะเออ
ครับ ครับอืม
ขอให้ขอให้ทางหน่วยงาน support
ครับ
เรื่องอุปกรณ์กีฬาให้นักเรียน
ครับ
ไม่ใช่ว่าร้อยคนมาร้อยคนร้อยชุดไม่ใช่
อ่าฮะ
อ่าไม่กี่ชุดเราก็หมุนเวียนให้เด็กเรียนได้
อยู่ที่บริหารจัดการ
อืม อ่านี่คือจุดหนึ่ง
ครับ
จุดที่สองก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุ
ครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย สัปดาห์หนึ่งรู้รู้สึกว่าเขาจะเรียนหนึ่งครั้ง
อือฮึอืม
ในหนึ่งครั้งที่ไปเนี่ยเขาก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
ครับ
อ่าไปเรียนในห้องสี่เหลี่ยม ไปเรียนวิชา ทักษะต่างๆที่เป็นอาชีพเนาะแล้วก็จะมีการนันทนาการกันอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
อ่าก็เคยคุยกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เอาผู้สูงอายุที่แข็งแรงที่ที่ไปได้ที่ใจพร้อม
ครับ อือฮึ
อ่าออกไปเรียนนอกสถานที่บ้างได้ไหม
อ
ก็คือเหมือนกับไปไปเรียนวิชาพละศึกษา
ืม อ่าฮะ
อ่าใช่ไหม
ครับ
เออลองไปเล่นดู
ครับ
เมื่อเขาไปครั้งอาทิตย์นี้ ไปแล้ว
อืม
อาทิตย์หน้าเขาก็ต้องอยากไปอีก
ครับ
เพราะมันมีความสุข
อืม
ถัดไปเขาก็อยากไปอีกแต่ตรงนี้สองจุดสำคัญในชุมชน
ครับ ครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุและก็โรงเรียนของเทศบาล
ครับ
นี่คิดว่าจะไปประสานอยู่
อ๋อแต่ยังไม่เคยลองทำใช่ไหมหรือว่าเคยทำมาแล้ว
เคยทำโครงการเสนอไป
ครับ
เขาบอกว่า อันนี้ของเราเป็นอำเภอตำบลปะตานใช่ไหม
ครับ
ตำบลปะตานเป็นโรงเรียนห้วยเดือที่เป็นสนามเราเป็นเขตติดต่อตำบลปะตาน
ครับ
โรงเรียนห้วยเดือที่สนามเราเป็นตำบลต้าเขาบอกสถานที่ไม่ให้เลยไม่ให้งบแต่เราทำขอืงบเราไม่ได้ทำขอคน
ครับ อ ม ครับ
ทีนี้ เราก็แจ้งมาอย่างเงี้ยว่าเสียดายนะ
อืม
อยากสนับสนุน
ครับ
เราก็ตอบไปเราก็ไปไปคุยกับเขาเนี่ยว่า
อืม
งบตรงเนี้ยเราไม่ไม่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ คนสิ
อ่าฮะ
คนสามารถไปเรียนที่ไหนก็ได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องในห้องโรงเรียนตรงนี้ตรงนี้เราเป็นนักเรียนเรียนเราไปศึกษานอกสถานที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอ
อ่า อืม อ่า ครับ
เขาก็โอเคนะเดี๋ยวจะพยายามจัดให้
อ่า
เนี่ย
อ๋อโอเคผมพอนึกภาพออกแล้วผมคลุกคลีกับวงการนี้มาพอสมควรนะ
เออ เออ <laughs> นะ
จะเป็นแบบนี้ครับในเรื่องของการใช้งบประมาณ
อืม อ่า
แต่ละสถานที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยถ้านอกสถานที่นอกหน่วยงานนอกเขตเรื่องงบจบกัน
ไม่ จบกันค่ะ
ขอให้อยู่ในพื้นที่แต่เขาลืมไปว่าคนในพื้นที่ของเขาสามารถออกไปข้างนอก
อ่า ใช่
แลกเปลี่ยนกันได้
ใช่
มันจึงมีอุปสรรคในเรื่องของ ใครก็ตามที่ทำอะไรที่นอกสถานที่เขาเรื่องงบประมาณต้องควักเอง
ใช่
แต่ถ้าให้คนเข้าไป ร่วมด้วยได้
<laughs> ใช่แล้ว
แต่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายแทนด้วยอันนี้
ใช่
เรื่องของนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดมากครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ต้องศึกษาให้มันครบวงจรด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญครับตอนนี้ที่ผมทำ G โฟร์ ฟุตบอลอยู่เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งกิจกรรมที่นี่สนับสนุนโครงการนี้เลยเพราะว่าผมเคย นี่แชร์ประสบการณ์ได้ไหมครับ
ได้
โครงการพวกนี้มีคนพยายามทำหลายครั้งแล้วก็จะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
จึงไม่เกิด
ไม่เกิด
และอีกอย่างหนึ่ง เยาวชนนะครับมองกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาของผู้สูงอายุ
ถูกต้อง
รูปลักษณ์ มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคนแก่ไปเล่นมันก็ไม่สนุกโอ้โหเดินตีแล้วก็เหนื่อยก็ร้อนนะ
<laughs> ใช่ อ่า
G โฟร์ ฟุตบอลเป็นทางออกอย่างหนึ่งครับทำไมผมถึงทำเสื้อสีสัน ไม่มีคอปก
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอีกนะจะมีอยู่ การทำสนามจะออกแบบให้ท้าทายมากขึ้น
อืม
มีสีสันมากขึ้น แล้วก็เกมรวดเร็วทันใจวัยรุ่นมากขึ้น
อือฮึ
เป็นการฝึกเพื่อดึงดูดให้เยาวชนเข้ามาเล่นกีฬาฟุตบอลเท่านั้นเองนะฮะ
เออ
ถ้าใครสังเกตเกม G โฟร์ ฟุตบอลนี่จะเป็นเกมที่เล่นสนุก
ใช่
แล้วก็ท้าทาย จะทำให้มีเยาวชนเข้ามา ได้เยอะอยู่
อืม
และหลังจากนั้น จะพัฒนาไปเรื่องของการเป็นนักกีฬาทีมชาติ ทางสมาคมสามารถหยิบยกขึ้นไปต่อยอดได้เลยนะฮะ แล้วก็ งบประมาณผมบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าสนับสนุนเรื่องนี้ผมว่า เยาวชนกับประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างมาก
ใช่
ก็ฝากถึงหน่วยงานทุกๆหน่วยงานด้วยนะถ้ามีโอกาสสนับสนุนกีฬานี้ อยากให้สนับสนุน รับประกันได้เลยครับว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
แต่หลายๆหน่วยงานก็สนับสนุนฮะแต่ไม่มีใครต่อยอดให้เขาได้
ใช่
ถ้าเป็นการสนับสนุน อุปกรณ์ให้แต่ไม่มีใครมาทำเต็มที่มันก็จะเหลืออุปกรณ์ที่
ใช่
เก่าๆวางไว้แต่ถ้ามีการบริหารจัดการดีคนทำทุ่มเทผมเชื่อว่านี่ครับอย่างขุนตาล ผมคิดว่า ถ้ามาที่นี่ต่อยอดให้ได้แน่นอนก็ฝากด้วย งบประมาณลงอุปกรณ์ให้
ใช่
สถานที่มีอยู่แล้ว
มี
บุคลากรมีอยู่แล้ว
มี
สมาชิกมีอยู่แล้ว
มี
เกม G โฟร์ มาช่วยอีก
อีกโอ้โห
ผมเชื่อว่าในการประชาสัมพันธ์ต่อๆไปนะฮะ วงการกีฬาฟุตบอลจะต้องเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแล้วก็เงิน บำรุงสนับสนุน
ค่ะ
ของทุกๆท่านงบประมาณ จะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะก็ฝากไว้ด้วยติดตามด้วยแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงก็ ต้องช่วยช่วยกัน
ใช่
ผมมองว่า มันเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าผูกมิตรทุกๆวัยได้เลย
ใช่
เพื่อนฝูงครอบครัว สามีภรรยา
ใช่
โอ้ถ้ายิ่งมีลูกมีหลานมาเล่นด้วย อยู่ในพื้นที่เดียวกันมีความสุขร่วมกัน
ใช่
ใช้เวลาว่างอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ผมว่าจะเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งซึ่งแมทกับนี่เลยครับทำไมต้องมาเปิดคลิปนี้ อ่า
<laughs>
ก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับสำหรับพี่สังวานในเรื่อง
ก็การต่อยอดใช่ไหมเออ
ครับ อ่า
การต่อยอดตอนนี้ก็จะอยากเชิญชวนข้าราชการบำนาญ
ครับ
ที่ยังคิดว่า เอ๊ะฉันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้อะ
อืม
ก็ให้มันลองก่อน
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คุณต้องลองก่อนคุณต้องเอาใจมาก่อน
ฮะ ใช่
ถ้าคุณอยากคุณก็มา
ครับ
นี่คือก็อยากจะชวนข้าราชการบำนาญทุกหน่วยงาน
อืม
ที่ใช้เวลาว่างในการเนี้ย
ฮะ
ก็หยุดพักบ้าง
<laughs> ฮะ
ใช่ไหมเอาเวลาที่อย่างนี้มาลงสนามดูสักวันละสามสิบนาที
ครับ ครับ อ่า
ก็พอ
ครับเนาะ
การออกกำลังกายของผู้สูงวัยอ่ะ
ฮะ
สี่สิบนาทีสูงสุดคุณก็มาเพียงแค่นี้
ครับ
เพราะคุณคุณไม่ต้องจำเป็นต้องไปลงเป็นชั่วโมง
ครับ
เป็นวันเหมือนคนที่เขาเคยเล่นใช่ไหม
อ่าฮะ
ขอมาแค่สามสิบสี่สิบนาที
ครับ
พรุ่งนี้สามสิบสี่สิบนาที
ฮะ
เดี๋ยวเวลามันก็จะยืดไปเอง
อืม
เพราะมันเล่นแล้วมันมีความสุขมันติดใจมันอยากจะมาแก้ตัว
ครับ ครับ
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกๆหน่วยงานประชาชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่านะคะนักเรียนทุกวัย
ครับ แล้วก็สร้างสีสันด้วยถ้าใครชอบอย่างเงี้ย
สร้างสีสัน อ่ะ
คุณมาเล่นวูดบอลหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วถ้าเกิดวันไหน G โฟ ถือกล้องไปถ่ายคุณหนึ่งชั่วโมงคุณก็กลับไปเขี่ยดูอย่างนี้ละเอ้ยเราเล่นเป็นยังไงวะเอ้ยใครเล่นสนุกอีกแบบหนึ่งนะฮะก็
ใช่ค่ะ
ก็หลายๆท่านก็ติดตาม G-Folk อยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะว่าโอ้ตอนนี้แฟนคลับ G-Folk เริ่มเยอะขึ้นละอ่าแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านมาอยู่ในเนี้ยจอเล็กๆของ
นะ
G-Folk มาทำกิจกรรมร่วมกันสนุกร่วมกันด้วย
ค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สังวานอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่าหวังว่าคงจะไม่มีคลิปที่สามอีกแล้วนะ
เออ <laughs> ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
คลิปที่สามสี่ก็เดี๋ยวเวลาเรามาจัดกิจกรรมกัน
<laughs> ถูกต้อง
ที่สนามนะ
อ่าต้องมาซ้ำรอยนะ
โอเคครับขอบคุณ แน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิป
โอเค ดีค่ะ
คลิปหน้าครับผม